สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลินะคะ ช่วงนี้นะคะ ราคาหมูแต่ละเขตพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างคะ มาเล่าสู่กันฟังบ้างเด้อ ราคาหมูแถวบ้านมะลินะคะ มีหลากหลายราคามากค่ะ แต่ก็จะอยู่ราวๆประมาณ 60 กว่าบาทนะคะ เหมือนเดิมเลย บางเจ้านะคะก็จะอยู่ที่ 63 ถึง 66 บาทนะคะ แล้วแต่เขียง แล้วแต่ดวงด้วยนะคะ ไผได้หลายได้หน่อยนะคะ ก็ถือว่าราคาก็ยังไม่หนีห่างจากเดิมเท่าไหร่นะคะ ขนาดว่าผ่านมาหลายเดือนแล้วนะคะ ก็ยังไม่ขยับเลยนะคะ และพี่ๆคนเลี้ยงหมูนะคะ คิดว่าเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะปรับขึ้นให้เกษตรกรชาวเลี้ยงหมูนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยกับราคาที่ตกต่ำมานาน ได้ดีใจต้อนรับปีใหม่กันหรือไม่นะคะ พูดมาถึงตรงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ก็คงจะเสียงแตกกันเยอะเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ ที่เลี้ยงหมูก็หวังว่าเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ ราคาขยับขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะ แต่ว่าหากถามมะลินะคะ มะลิคิดว่าราคาน่าจะคงที่เหมือนเดิมนะคะ เพราะอะไรน่ะเหรอคะ พี่ๆลองย้อนกลับไปหลายๆเทศกาลที่ผ่านมานะคะ ดูว่าก่อนหน้านี้นะคะว่ามีการปรับราคาขึ้นหรือไม่นะคะ แต่ถึงราคานะคะจะปรับขึ้นนะคะ ต้อนรับปีใหม่ ก็น่าจะปรับแค่ราคาประกาศเท่านั้นเองนะคะ แต่ในส่วนจับจริงนะคะก็คือเท่าเดิมค่ะ ไม่ใช่ว่ามะลิไม่ให้กำลังใจพี่ๆที่เลี้ยงหมูนะคะ แต่มันเป็นแบบนั้นนะคะ มานานนับปีแล้วนะคะ คนเลี้ยงหมูนะคะ ก็รอราคาขึ้นตามช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ ที่ผ่านมา แต่พอใกล้จะถึงวันนะคะ ก็เงียบเหมือนเป่าสากเลยค่ะ เกือบทุกครั้งเกือบทุกรอบเลยนะคะ ทำให้คนที่เลี้ยงหมูนะคะ ที่คาดหวังนะคะ กลับผิดหวังแล้วผิดหวังอีกนะคะ แบบนี้นะคะก็อยากให้ทางรัฐนะคะ แก้ปัญหาตรงนี้ช่วยหน่อยนะคะ อยากให้จับตามราคาประกาศจริงๆ ใครฝ่าฝืนก็โดนปรับเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงจะดี แต่ก็คงเป็นได้แค่ฝันนะคะ เอาจริงๆแล้วหากราคาจับจริงอยู่ประมาณ 70 บาทอัพนะคะ นี่คือราคาที่พอมีกำไรอยู่บ้างนะคะ ราคาประมาณนี้นะคะก็คืออยู่ได้แล้วนะคะ แต่หากต่ำกว่านี้นะคะถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะคะ แต่ว่าได้น้อย บางครั้งนะคะก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ และหากเรานะคะได้ทำการเลี้ยงต่อเพื่อรอการขายนะคะ ก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ หรืออาจจะกินต้นทุนของเราเข้าไปอีกนะคะ จังกว่าเก่าเลยนะคะบัดนี้ ซึ่งไม่ว่าใครนะคะ ได้ลงทุนทำอะไรแล้วก็อยากได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่เรานะคะได้ลงทุนลงแรงกันไปทั้งนั้นเลยค่ะ ก็หวังว่าปีใหม่นี้นะคะ จะเป็นปีที่ดีสำหรับพี่ๆที่เลี้ยงหมูกันทุกท่านนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆ รับปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ลมหนาวก็เข้ามาหลายพื้นที่แล้วนะคะ ก็กลัวพี่ๆทุกคนนะคะ ไม่สบายกัน ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ หากพี่ๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนะคะ ให้กับมะลิด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องให้กับมะลิด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ